สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามารีวิวเครื่องตัดแต่งต้นไม้รุ่นใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบห้า Mechanical Tree Pruner เครื่องมือคู่ใจสำหรับชาวสวนยุคใหม่ ทั้งทรงพลังปลอดภัยและใช้งานง่ายมาดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง exterior ลบ หนึ่งพัน Character ตัวเครื่องมาในดีไซน์ทันสมัยแข็งแรงใช้วัสดุอลูมิเนียมอลลอยผสมไฟเบอร์กลาสทำให้เบาแต่ทนทาน ด้ามจับออกแบบตามหลักสรีระช่วยลดแรงสั่นสะเทือน ใบมีดผลิตจากเหล็กกล้าคาร์บอนคุณภาพสูง เคลือบสารกันสนิม ตัวเครื่องมีไฟเลดส่องสว่างขณะใช้งาน หน้าจอแสดงผลดิจิตอลบอกสถานะต่างๆ ชัดเจน performance ลบ หนึ่งพันสองร้อย Character Pruner รุ่นนี้มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าไร้แปรงถ่าน แปดร้อย วัตต์ สามารถตัดกิ่งไม้ได้หนาถึง แปด เซนติเมตร ภายในไม่กี่วินาที มีโหมดความเร็ว สาม ระดับปรับได้ตามความต้องการ ระบบตัดอัตโนมัติเมื่อสัมผัสกิ่งไม้ เพื่อความแม่นยำ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน สามสิบหก วี ใช้งานได้นานถึง เก้าสิบ นาที ใช้เวลาในการชาร์จเพียง หนึ่งจุดห้า ชั่วโมง interior ลบ หนึ่งพัน Character แม้จะเป็นเครื่องตัดต้นไม้ แต่ภายในก็มีเทคโนโลยีจัดเต็ม ระบบระบายความร้อนอัจฉริยะช่วยป้องกันเครื่องร้อนจัด แผงควบคุมภายในมีชิปประมวลผลที่ตอบสนองไว สามารถเชื่อมต่อกับแอปมือถือเพื่อดูข้อมูลการใช้งานย้อนหลัง เสียงเบาไม่เกิน หกสิบ เดซิเบลขณะใช้งาน Safety Features ลบ หนึ่งพัน Character มีเซ็นเซอร์นิรภัยรอบด้านตรวจจับมือหรือวัตถุใกล้ใบมีด ระบบบล็อกใบมีดอัตโนมัติเมื่อวางเครื่องลง มีฝาครอบนิรภัยขณะไม่ใช้งาน ด้ามจับเคลือบยางกันลื่นลดโอกาสการหลุดมือ มาตรฐานความปลอดภัยระดับสากล ไอ พี เอ็กซ์ ห้า Prices ลบ แปดร้อย Character ราคาวางจำหน่ายเริ่มต้นที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มาพร้อมแบตเตอรี่ หนึ่ง ก้อนและแท่นชาร์จ สามารถซื้อแพ็กเกจพร้อมแบตเพิ่ม ได้ในราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มีบริการหลังการขายและรับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม วางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านเครื่องมือชั้นนำและออนไลน์ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ สองพันยี่สิบห้า Mechanical Tree Pruner เครื่องตัดแต่งต้นไม้แห่งอนาคต ที่ทั้งทรงพลังใช้งานง่ายและปลอดภัย เหมาะกับทั้งมือสมัครเล่นและมืออาชีพ ถ้าคุณกำลังมองหาเครื่องตัดที่ไว้ใจได้ นี่คือคำตอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันในรีวิวหน้าสวัสดีครับ รีวิวเครื่องตัดแต่งต้นไม้รุ่นใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบห้า Mechanical Tree Pruner เครื่องมือคู่ใจสำหรับชาวสวนยุคใหม่ ทั้งทรงพลังปลอดภัยและใช้งานง่ายมาดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง exterior ลบ หนึ่งพัน Character ตัวเครื่องมาในดีไซน์ทันสมัย